ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 64 งานเลี้ยงตอนที่ 6 เอ๊ะ แม้แต่ตระกูลชิงอินก็ยังไม่สามารถรักษาได้ แล้วยังจะมีใครกันเล่าในโลกใบนี้ที่สามารถทำได้กัน การวินิจฉัยของไปอินเซียนนั้นทำให้องค์จักรพรรดิโล่งอกเป็นอย่างยิ่ง เขารู้สึกเหมือนได้ยกหินหนักบนบ่าออกไป จากนั้นจุนเซียนก็กระซิบขอบคุณด้วยใบหน้าซีดขาว เขานั่งเงียบๆบนเก้าอี้ โดยมีดวงตาอันแหลมคมที่สังเกตมือของเขาที่ถือแก้วไวน์กำลังสั่น ดูเหมือนว่าสุขภาพของจุนชิงจะอยู่ในจุดที่ไร้ซึ่งความหวังใดๆแล้ว ดูนั่นสิ แม้แต่มือของจุนเซียนก็ยังสั่นเทา มือของเขากำลังสั่นจริงๆ แต่ไม่มีใครนึกเอะใจเลยว่ามันไม่ใช่การสั่นเพราะความเจ็บปวด แต่มันเนื่องมาจากเขากำลังพยายามกลั้นเสียงหัวเราะอยู่ ถ้าหากไม่ใช่เพราะสถานการณ์เช่นนี้ เขาคงไม่รอช้าตะโกนให้ดังออกไปทั่วโลกว่า พิษร้ายในร่างของบุตรชายของเขานั้น ถูกขจัดไปหมดสิ้นแล้ว ด้วยฝีมือของหลานสาวผู้ชาญฉลาดของเขานั่นเอง ไม่ใช่แค่นั้น บุตรชายของเขาหลังจากนี้ยังจะสามารถกลับมาเดินได้อีกครั้ง ตระกูลชิงหวินช่างโง่ช่างโง่อะไรเช่นนี้ แค่หลานสาวของเขาเพียงคนเดียว ก็สามารถขจัดพิษร้ายที่ตระกูลชิงหวินเข้าใจว่าไม่สามารถรักษาให้หายได้ ภายใต้การแนะนำของยอดปรมาจารย์ ไปอินเซียนผู้นี้ช่างกล้ากล่าวว่า หากปัญหาที่อาจารย์ของเธอผู้เป็นที่สุดไม่สามารถรักษาได้ ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ไม่อาจรักษาได้เช่นกัน ก่อนหน้านี้ จุนเซียนนับถือตระกูลชิงอินเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม หลังจากที่เขาได้เห็นความง่ายดายที่หลานสาวของเขาทำ ขณะที่ตระกูลชิงอินไม่สามารถทำได้ ด้วยตาของเขาแล้วนั้น เขาก็สูญเสียความนับถือทั้งหมดที่มีต่อตระกูลนี้ไปแล้ว และแทนที่ด้วยคำเยาะเย้ยแทนในตอนนี้ ในขณะนั้น จุนเซียนก็มองไปรอบๆ เพื่อดูปฏิกิริยาของผู้คน และสาบานไว้ในใจว่า หลังจากการกลับมาของวังหลิน เขาจะทำให้คนพวกนี้รู้ว่า ที่ไหนเป็นที่ที่พวกมันควรยืน เขาแทบจะรอไม่ได้ที่เห็นสีหน้าพวกนั้นหลังจากที่รู้ความจริง สำหรับตอนนี้ เขาจำเป็นที่จะต้องเล่นเป็นคนใจลอยเสียก่อน อูเสวียก็นับถือทักษะการแสดงของท่านปู่และท่านอาของนางเป็นอย่างมาก จนต้องให้คะแนนเต็มร้อยเลย หลังจากเสร็จสิ้นงานที่รับผิดชอบ ไปอินเซียนก็กลับไปนั่งข้างๆองค์ชายรอง ส่วนเขาก็มองมาที่เธออย่างอ่อนโยนและกล่าวว่า อินเซียน เจ้าทำงานหนักยิ่งนัก ไปอินเซียนก็ส่งยิ้มหวานกลับไปยังองค์ชายรอง ในตอนนั้น องค์รัชทายาทที่นั่งอยู่เงียบๆ ก็พลันเอ่ยขึ้นมา พร้อมกับดวงตาที่คมกริบ จดจ้องไปยังโม่ส้วนเฟย หัวใจน้องชายของข้าช่างหวานหยดย้อยเสียจริง ดูเหมือนความรู้สึกของเจ้า ช่างลึกซึ้งอะไรยิ่งนัก พี่ใหญ่ ท่านช่างรู้มุกตลกเสียจริง โมซวนเฟยก็ไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆพี่ชายของเขาถึงได้เอ่ยชมพวกเขากันนะ แต่ข้าก็ไม่รู้ว่าหากนี่คือความโรแมนติกมันก็ออกมาจะไร้ซึ่งความรับผิดชอบเกินไปหน่อยไหมความชื่นชอบต่อของใหม่และลืมของเก่านั้นมันไม่ใช่วิสัยที่ดีของราชวงศ์เลยตอนนี้ที่นี่เจ้ากำลังแสดงความรักต่อไปเจ้าเคยลองคิดถึงความรู้สึกของผู้อื่นบ้างหรือไม่ โม่เฉียนเหยียนกล่าวเยาะเย้ย สีหน้าของโม่ส่วนเฟยก็พลันแข็งทื่อเลยแม้แต่คนโง่ก็ยังรู้ว่าโม่เฉียนเหยียนต้องการสื่อถึงอะไรสายตาทั้งหมดก็ย้ายไปที่อูเสวียที่ถูกเมินเฉยมาทั้งคืนนี้ ผู้หญิงที่ถูกกล่าวถึงในคืนนี้กลับเงียบงันจนน่าตกใจ ถ้าไม่ใช่พระองค์รัชทายาทกล่าวถึงเธอทุกคนคงลืมการมีตัวตนอยู่ของเธอไปเรียบร้อยแล้ว โมซวนเฟยและอูเสวียนั้นต่างก็เคยเป็นคู่มั่นกัน แต่หลังจากการปรากฏตัวของไปอินเซียนโมซวนเฟยก็ไม่ได้พบกับอูเสวียมานานมากแล้วตั้งแต่ที่องค์จักรพรรดิได้ถอนมั่นให้ เมื่อการมั่นของทั้งคู่ถูกยกเลิกเหตุการณ์ที่ตามมาก็คือการแพร่กระจายข่าวของทั้งคู่กระจายไปทั่วแคว้นฉีทุกคนคิดว่าปัญหานี้เธอเป็นคนสร้างขึ้นมาอย่างไรก็ตามแทนที่เธอจะอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆแล้วหายตัวไปอย่างเงียบๆกลับกลายเป็นว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผู้คนได้พบเห็นเธอหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นแต่ถึงกระนั้นความงามของเธอกลับดูงดงามยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกในขณะเดียวกันความรู้สึกของพวกเขาที่มีต่อเธอกลับมีบางสิ่งบางอย่างแปลกไปจากครั้งเมื่อในอดีต ในแคว้นทั้งแคว้นนี้อาจจะกล่าวได้ว่าเธอเป็นหนึ่งในคนที่งดงามที่สุดแต่ด้วยนิสัยของเธอที่ขึ้นชื่อว่าหยาบคายและหยิ่งผยองนั้นมันขัดกับรูปลักษณ์ภายนอกของเธอ แต่ในวันนี้นั้นเธอนั่งอยู่เงียบๆในมุมที่ทำให้เธอดูเป็นคนที่ต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่65องค์รัชทายาทตอนที่1อูเสวียก็นั่งอยู่เงียบๆปลายตาลงต่ำโดยที่ไม่มีใครปรากฏอยู่ในครรลองสายตาของเธอเลยราวกับว่าความวุ่นวายนั้นไม่อาจทำอะไรเธอได้แม้แต่น้อยเหมือนราวกับว่าเธออยู่ในโลกส่วนตัวของตนเอง ทั้งความสง่างามความบริสุทธิ์และความงดงามที่อยู่เหนือธรรมชาติคำเหล่านี้พลันปรากฏขึ้นมาภายในจิตใจของพวกเขารอบๆคำที่เคยถูกนิยามไปถึงไปอินเซียนบัดนี้กลับดูเหมาะสมกับอูเสวียยิ่งนัก อากัปกิริยาที่สงบเสงี่ยมของเธอนั้นทำให้ยากที่จะเข้าใกล้แต่กลับทำให้ปรารถนาที่จะมองมากยิ่งขึ้น และแม้ว่าพวกเขาไม่อยากจะยอมรับมันแต่ตามความจริงแล้วอูเสวียที่ดูสงบเสงี่ยมไม่ว่าในแง่ของอากัปกิริยาหรือความงามก็ทำให้เธอดูมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก เธอที่เคยถูกประเมินไว้ต่ำมากๆต่ำจนในความเป็นจริงคนแทบจะลืมทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับเธอแต่หลังจากได้เห็นเธอและสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงอันอ่อนโยนของเธอในตอนนี้พวกเขากลับถูกดึงดูดเข้าหาเธออย่างง่ายดาย ในตอนนั้นพวกเขาที่อยู่รอบๆต่างก็แอบมองไปที่อูเสวียแล้วย้ายสายตาไปยังไปอินเซียน ไปอินเซียนนั้นดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้งดงามเท่าที่พวกเขาคิดไว้ก่อนหน้านี้ ดูเหมือนว่าตำแหน่งของเทพธิดานั้นจะถูกยกให้กับอูเสวีย ซึ่งมันเป็นเวลาที่ไปอินเซียนจะต้องก้าวลงมาแล้ว ในตอนนั้นองค์จักรพรรดิก็ขมวดคิ้วและรีบกล่าวออกมาว่า เฉียนเหยียน เจ้าเมาแล้ว องค์จักรพรรดิไม่เข้าใจเลยว่าทำไมองค์รัชทายาทที่ปกติจะอยู่เงียบๆกลับพูดขึ้นมาเพื่ออูเสวียขนาดนี้ ทั้งที่เขาก็แน่ใจว่าในครั้งนี้เป็นเพียงแค่ครั้งที่สองที่องค์รัชทายาทและอูเสวียได้พบกัน และก่อนหน้านี้ที่ได้เจอกันโม่เฉียนเหยียนก็ไม่ได้มีท่าทีใดๆกับเธอเลย ใช่แล้วข้าเมาแล้ว บุตรชายของท่านดื่มไวน์มากจนเกินไป แต่ว่าข้าจะให้ท่านพ่อจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ดูอะไรสนุกๆขอให้ข้าได้กลับไปพักผ่อนก่อน โม่เฉียนเหยียนก็ยืดตัวขึ้นในขณะที่มีรอยยิ้มประดับอยู่จางๆ ไปซะ องค์จักรพรรดิก็แผดเสียงดังออกมา โม่เฉียนเหยียนก็หาได้มีท่าทีลังเลไม่ เขาลุกขึ้นยืนทันทีและโบกมือไล่คนรับใช้ที่จะเข้ามาช่วยพยุงเขา จากนั้นก็หรี่ตาลงส่งเสียงขู่ข้าเดินเองได้ไม่อนุญาตให้ใครมาแตะต้องทั้งนั้น ท่าทางที่องค์รัชทายาทแสดงออกมานั้นถึงกับทำให้ใครหลายๆคนไม่พอใจเลย อูเสวียก็มองตามทางที่เขาเดินออกไป เธอครุ่นคิดอยู่ท่ามกลางการดื่มอวยพรที่อยู่รอบๆจากนั้นเธอก็พูดกับท่านปู่เสียงอ่อนว่าท่านปู่ข้าอยากออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์สักหน่อย ผู้เป็นปู่รู้สึกประหลาดใจไปชั่วขณะและก็คิดย้อนกลับไปถึงสิ่งที่หลานสาวของเขาเคยทุ่มเทให้กับโม่ส่วนเฟยพร้อมกับที่มองไปยังความรักที่โม่ส่วนเฟยมีต่อไปอินเซียในตอนนี้เขาก็ถอนหายใจเสียงดังและกล่าวว่า ออกไปเดินรอบๆเถอะแต่อย่าออกนอกเขตพระราชวังล่ะแล้วก็อย่าไปนานนักด้วย เจ้าค่ะ อูเสวียเจ้าค่ะ อย่าเศร้าเรื่องโม่ส่วนเฟยไปเลยเขาไม่คู่ควรกับเจ้าหรอก อูเสวียก็รีบก้าวย่างออกไป เอ๊ะนี่ท่านปู่ของนางสรุปออกมาเช่นนี้ได้อย่างไรกันเขาใช้ตาข้างไหนมองว่าเธอกำลังอารมณ์เสียเรื่องเจ้าเศษสวะโม่ส่วนเฟยนั่นกันน่ะ ในเวลานี้แสงจันทร์พาดผ่านสวนแสงไฟส่องสว่างเปล่งประกายจากศาลาที่โม่เฉียนเหยียนกำลังรินไวน์ลงจากเหยือกเขานั่งอยู่บนเก้าอี้หินในขณะที่ยิ้มอย่างขมขื่นให้กับตนเอง ในขณะเดียวกันก็มีเสียงอันเยือกเย็นทำลายความสงบของค่ำคืนนี้ ถ้าท่านอยากตายไวกว่านี้ก็ดื่มต่อไปดื่มให้มากกว่านี้อีก โม่เฉียนเหยียนรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากภายใต้แสงจันทร์สาวสวยน่ารักแต่งกายในชุดผ้าไหมสีเหลืองยืนอุ้มแมวดำตัวน้อยในอ้อมแขนอยู่ตรงนั้นที่รายล้อมไปด้วยดอกไม้และแสงจันทร์ที่ทอประกายแสงอ่อนๆบนร่างของเธอท่าทางอันบอบบางละเอียดอ่อนของเธอกับฉากหลังที่ดูเหนือธรรมชาติทำให้เธอดูเป็นเหมือนกับเทพธิดาที่เคลื่อนลงมายังโลกมนุษย์แห่งนี้ จุนอูเสียหรือ ริมฝีปากของโม่เฉียนเหยียนคงขึ้นขณะมองมาที่เธอในอาการมึนงงมึนเมา ข้าก็สงสัยว่าจะมีใครกล้าสาปแช่งองค์รัชทายาทให้ตายก่อนเช่นนี้กัน อูเสวียก็เดินตรงไปยังศาลา กลิ่นของแอลกอฮอล์ติดจมูกของเธอทำให้เธอหยุดก่อนที่จะถึงตัวศาลาอีก จากนั้นเธอก็ตอบออกไปอย่างเย็นชาว่า แม้ว่าข้าจะไม่ได้เอ่ยถึงมัน ท่านก็ยังต้องตายอยู่ดี ยิ่งไปกว่านั้น จะนานไปสักเท่าไหร่กัน ที่ท่านจะยังเป็นรัชทายาทได้เช่นนี้